เช้านี้เรามาทำชาเขียวร้อนๆ ใส่นมสดดื่มแล้วชื่นใจมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ มาทำน้ำชาเขียวกันก่อนนะคะ ใส่ชาเขียวลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน 250 ml ค่ะ เปิ้ลจะทำ 2 แก้วนะคะ ก็เลยใส่น้ำลงไปเยอะ ชักชาประมาณ 5-6 รอบนะคะ ชักชาเสร็จแล้วเรามาผสมน้ำชาเขียวร้อนกันนะคะ ใส่น้ำชาเขียวลงไป 120 ml ค่ะ นมข้นหวาน 30 ml ชอบหวานมากน้อยเพิ่มกันได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ 40 ml สีเขียวสวยงามมาแล้วล่ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะมาตีฟองนมเพื่อที่จะใส่ด้านบนนะคะ ใส่นมสดลงไปประมาณ 50 ml ค่ะ วันนี้เปิ้ลใช้เครื่องตีฟองนมแบบใส่ถ่านนะคะ หาซื้อง่ายตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ฟองนมขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็มาเทใส่ด้านบนของแก้วชาเขียวของเราเลยนะคะ สวยงามมากเลยล่ะค่ะ ลองทำดื่มกันดูนะคะทุกคน ทำง่ายแล้วก็ดื่มชื่นใจด้วยนะคะ